สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ ผมยอดภูผาวิมานแอร์ครับ
อืมเป็นเสื้อใหม่แล้วนะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับน้องพรุ่งนี้รอบตัดเชือกในรายการ Road to ONE Thailand
ก็มั่นใจมากครับ ซ้อมมาดีครับผม
อืมเจอคู่ชกที่ว่าต้องบอกว่าเขามากระดวงได้ไหมคือเขาตกรอบไปแล้วแล้วก็กลับมาเจอ
น่า น่าจะประมาณนั้นครับ
อืมเดิมที่เราจะชกกับยอดยอดไอคิว
<laughs> ยอดไอคิวครับ
แต่ว่าอย่างที่ทราบว่ายอดคิวป่วยไม่สามารถทำการแข่งขันได้
ใช่ครับ
ตรงนี้เราคิดว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมเราได้เปรียบเขามากน้อยแค่ไหน
ผมว่าน่าจะสูสีกันนะ เพราะว่าพี่เขาก็มีรายการมาชกคู่ประกอบรายการอยู่ครับ
อืมก็คือมีมีรายการชกประกอบรายการในวันนี้อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ก็ต้องบอกเขาว่ามากระดวงจริง
ครับ ครับ ใช่ครับ
หลังจากที่เขาแพ้ยอดคิวตกรอบไปแล้วกลับมาชิงชัยในเส้นทางต่อ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อาวุธหลักๆเลยของอ่ากวางตุ้งที่เรากังวลกดดันนะครับ
ก็มีเตะขาครับ มีหมัด
อืม
แต่ก็ไม่ตกใจเท่าไหร่ครับ
มีหมัดเราไฟต์ที่แล้วก็ต่อยอ่าทะเลทอง
ครับ
หัวที่หมดตำเลย
ใช่ครับ
เตี้ยกว่าประมาณเกือบยี่สิบเซน
เยอะ เยอะครับ
<laughs> แต่ว่าก็เอาอาวุธหมัดของเราเนี่ยเอาชนะน็อกได้
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ครับเรามีทีเด็ดอะไรไปสู้กับกวางตุ้งครับ
ก็ยืนบวกกันเลยครับ มันๆไปเลยครับ
อืม เอาคือแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่ายืนบวกเลย
ครับบวกกันไปเลยครับ
แล้วไม่หวังถึงแชมป์บ้างเหรอไม่กลัวพลาดไม่กลัวอะไรบ้างเงินรางวัลเยอะนะล้านกว่า
ใช่ครับ มันก็หวังครับ แต่ว่าให้มันต่อยให้มันสนุกไปเลยครับ
ก็คือในใจลึกกันแน่นอนนักมวยทุกคนหวังถึงแชมเปี้ยนทุกคนแต่ว่า
ครับ ใช่ครับ
ในเมื่อมีโอกาสขึ้นเวทีแล้วก็อยากจะเอาให้ให้มันให้ถูกใจคนดู
ใช่ครับ ให้มันถูกใจคนดู
อืมในอดีตที่เราเคยชกช่องเจ็ดสีแล้วก็เคยชิงแชมป์ด้วยแต่ว่าพลาดท่าไปแล้วก็พรุ่งนี้ช่องเจ็ดเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามันแตกต่างกันกับ
คือ ใช่ครับ
muaythai ห้ายกความรู้สึกมันยังไงบ้างพรุ่งนี้สามยกในนมเอ็กตีม
นวม นวมมันเล็กอะครับ
อืม
แบบว่าถ้าประมาทมันก็โดนนะ โดนก็คือไปเลย มันแข็งครับนวม
อืมก็คือไม่ว่าเขาหรือเราถ้าเกิด
โดนก็เหมือนกันครับ
อืมแล้วกวางตุ้งพรุ่งนี้เราคิดว่ากำปั้นเราจะอัดเขาอยู่ไหมต่อยเขาหลับต่อยเขาหล่นได้ไหม
ผมว่าอยู่ครับ
เราก็ยังมั่นใจ
มั่นใจครับ
เมื่อกี้พี่ถามเขาว่าในมวยรอบที่จะร่วมชิงชัยกันเนี่ยอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยใครน่ากลัวสุดเขามั่นใจนะว่าเขาเองน่ากลัวที่สุดในมวยรอบนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
มันก็แล้วแต่คนจะมั่นใจนะครับ
อืม
มัน มันก็มั่นใจในตัวเองทุกคนครับ
อืมแล้วน้ำหนักนี้เป็นไงบ้างเจ็ดสิบโล
ปล่อยๆมาครับ
ปล่อยๆมาแล้วตรงนี้เรามีความเสียเปรียบอะไรของเขาบ้างไหม
ก็
ช่างก่อนหนึ่งวันด้วย
ไม่หรอกครับ
อืม
เราก็กินเยอะเหมือนกัน
อืมก็คือว่าก็เป็นผลดีของเราที่เราไม่มีอดไม่เพลีย
มี ใช่ครับ
กินอิ่มนอนหลับเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาบีบไม่ต้องมาวิ่งให้เหนื่อยเลย
ครับ
เพราะมั่นใจอยู่ว่ากำปั้นเราน่าจะทุบกวางกวางตุ้งอยู่นะ
ครับ
ฝากแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับยอดภูผา
ก็ฝากติดตาม เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เต็มที่ครับ ต้องชนะอย่างเดียวครับผม
อืมเป้าหมายคือแชมป์
ใช่ครับ
แล้วก็ชัยชนะ
ใช่ครับ
ครับผมขอโชคดีครับน้องครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกวางตุ้งโอ้โหก่อนอื่นก็ต้องยินดีด้วยที่ได้กลับมา
ครับขอบคุณมากโชคดีมากขนาดนี้
เส้นทาง Road to ONE Thailand อีกครั้ง
ขอบคุณมากดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายทุกๆคนเลย
เป็นไงตอนรู้สึกตัวนี่ที่เขาโทรติดต่อให้กลับมา
ก็ดีใจดีใจครับดีใจก็คือแบบว่าผมไม่ไม่ไม่คาดหวังว่าเขาจะติดต่อมาให้กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็คือหลังจากที่ไฟต์แรกเราพ่ายให้กับยอดคิวไป
ครับ
ก็มีแน่นอนอกหักเสียใจมีอยู่แล้ว
ใช่แน่นอนแน่นอน
แล้วตอนที่เขาโทรมาเนี่ยโอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนมากับดวงเลยไหมเนี่ย
เออ มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่เหมือนมากับดวง
อืม มามากับดวงแน่นอน
<laughs> ใช่ครับผม
ก็ต้องมองถึงแชมป์ไหมไฟต์นี้
ครับผมต้องต้องบริหารมันให้แบบถึงแชมป์แน่นอน
อืมไฟต์นี้เราเจอยอดภูผาแน่นอนรูปร่างช่วงชกเราดูได้เปรียบเขาพอสมควร
ครับผม ก็เขาก็คมเหมือนกันเขาก็หมัดดีเหมือนกันครับผมก็ต่อยแม่น
อืม แต่ในเรื่องการฟิตซ้อมเรารู้ตัวกี่วันนะครับ หลังจากที่ยอดคิวถอนไป
ก็ผมก็ซ้อมเตรียมตัวมาวันที่สิบเจ็ดอยู่แล้วครับผม
อืม
เตรียมตัวมาอยู่แล้วก็คือแน่นแน่น
ก็คือร่างกายการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่เราทำร่างกายอยู่ตลอด
แน่นครับ
อาวุธหลักๆเลยของยอดภูผาที่เราจะเจอในวันพรุ่งนี้ครับ
อืมก็หนักๆเขาก็มีหมัดครับผมเขาต่อยคมต่อยแม่น
อืม แต่รูปร่างเราเขาเสียเปรียบเราพอสมควรเลยไหม
ครับก็ไม่ได้เสียเปรียบมากมายอะไร
อืมเขาได้ในส่วนหนานะ
เออ ครับผม
แล้วเราครับเราเตรียมลูกไหนไปสู้กับทางด้านยอดภูผา
ก็ตอนนี้ผมยังไม่บอกได้ไหม
ได้ครับผม
อ่าเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเออ
ก็คือว่าถ้าเกิดใครอยากดูอยากลุ้นก็ต้องรอพรุ่งนี้เลย
เออแน่นอนครับผมต้องรอต้องดูพรุ่งนี้แล้วล่ะ
แล้ว แต่ว่ามีทีเด็ดได้เห็นแน่นอน
มีที่เด็ดครับผม
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับตอนนี้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมฟิตมานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้ง
อืม ก็คือก่อนที่เราจะรู้ตัวนี่เราก็ทำร่างกายวันที่สิบเจ็ดรออยู่แล้ว
ก็ ครับผมใช่ใช่เตรียมตัวคือจะชกประกอบรายการ
อืม
วันที่สิบเจ็ด
ก็ ก็ต้องบอกว่ามากับดวงจริงๆครับ
ครับผมครับครับครับ
ในมวยรอบนี้ในรอบนี้ รอบตัดเชือกแล้วพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับผม
หวังถึงแชมป์ไหมหรือว่าก็ต้องหวังอยู่ไหมหรือว่าไง
หวังหวังถึงแชมป์
อืมคู่ชกในมวยรอบนี้เราคิดว่าใครที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเรา มีไหม
อื มตอนนี้ก็ก็มีผมแล้วล่ะที่น่ากลัวสุด
โอ้มั่นใจว่าเรานี่น่าจะกลัวน่ากลัวที่สุดใน
<laughs> ครับ
ในมวยรอบนี้เลย
ครับ
เงินรางวัล
แต่คนอื่นเขาก็เก่งทุกคนผมไม่ไม่ได้ว่าผมเอ่อพูดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทุกคนที่มาเข้ามวยรอบมันก็เก่งเก่งทุกคนครับ
อืม อืม อืมก็คือที่เข้ามามวยรอบแน่นอนครับ ทางทีมงานผู้จัดก็ต้องหามวยที่เกรด
อืม
เอ มามาชก
ครับ
ร่วมชิงชัยกัน
ครับแน่นอน
แต่เราเองด้วยที่เข้าร่วมชิงชัยด้วยก็ยังมั่นใจว่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวเรา
ครับผม
อืมพรุ่งนี้แฟนๆรอติดตามเยอะเลยวันพรุ่ง
รอติดตามได้ครับผมฝากติดตาม
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในวันพรุ่งนี้เลยครับ
ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับผมจะทำเต็มที่ทำเต็มที่แน่นอนเต็มที่ทุกครั้งครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ก็คือชกคือชกครั้งไหนก็แล้วแต่มีความมันให้ให้แฟนๆได้ได้ได้ชมแน่นอน
แน่นอนครับผม ครับ
แล้วก็อาวุธที่จะเตรียมมาสู้ยังไม่บอก
ครับ
พรุ่งนี้รอดู
ต้องรอดูต้องรอดูพรุ่งนี้
ครับผมผมว่าครับขอให้โชคดีครับผมขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ